มื้อนี้มาตรวจเลือดกับบริษัท P'Mai บ่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยเด้อ มากันหลายๆเด้อจ้า
วันนี้พาน้องแรงงานมาตรวจเลือดเพื่อต่อ MOU 2 ปีหลังนะคะ ราคา 4,900 บาทฟังไม่ผิดเลยค่ะ รวมไม่ครบจบทุกอย่างเลยนะคะ นี่เป็นเอกสารของน้องแรงงาน มาถึงคนที่จะมาตรวจเลือดค่ะ เราจะลงประวัติไว้ให้แบบนี้นะคะ
ไม่ได้จ่ายเพิ่มเลยพี่
รวมไม่ครบจบทุกอย่างนะ
ครบหมดเลยพี่จบหมดทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะเป็นไงบ้างใช้บริการ P'Mai เป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
ดีนะ ได้จ่ายตังค์เพิ่มอะไรไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ได้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะคะ ได้จ่ายตังค์เพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้จ่าย ใช้บริการ P'Mai ทำบัตรแรงงานต่อ MOU 2 ปีหลัง 4,900 บาทได้จ่ายตังค์เพิ่มไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ที่ต่อ MOU 2 ปีหลังราคาเท่าไหร่คะ
4,900
4,900 บาท ได้จ่ายตังค์เพิ่มไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ได้จ่าย เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะ
บริการดีมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ 4,900 บาทได้จ่ายตังค่าตรวจเลือดเพิ่มไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่ายครับ
วันนี้ได้จ่ายตังค์เพิ่มไหม
อ๋อไม่ได้จ่ายค่ะ
ไม่ได้